안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง aespa สาวกวางยากันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับ aespa หลายเรื่องเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยละกันนะครับสำหรับภาคต่อนะครับ ภาคสุดท้ายแล้วของ aespa SM Culture Universe นั่นเองนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมีทีเซอร์ปล่อยออกมาแล้วสำหรับ EP สุดท้าย EP ที่ 3 กับ Girls นะครับ Don't you know I'm a Savage หรือว่าชื่อภาษาไทยนะครับก็คือ aespa EP ที่ 3 สาวไม่รู้หรอว่าพี่โหดป๊อดแค่ชื่อนี้ก็คืออลังการมากๆแล้วนะครับ สาวไม่รู้หรอว่าพี่โหด ทีเซอร์เนี่ยจึ้งมากๆงาน art งาน visual จัดเต็มสุดๆ ต่อสู้กันแบบสะบั้นหั่นแหลกไปเลยฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมัน ขนงูดำมาทั้งกองทัพนะครับ ที่สำคัญนั้นเนี่ยออร่าคนจะได้เดบิวต์อย่างนาวิสเนี่ยก็คือสวยอลังการมากๆ ปั้นมาดีสุดๆ ไปเลย มารอดูการเดบิวต์ของนาวิสกันด้วยนะครับ และที่สำคัญสี่สาว aespa ก็มาโชว์ความสามารถทางด้านการต่อสู้เนี่ย เอาแบบว่าให้ทุกคนได้รู้ไปเลยว่าสาวไม่รู้หรอว่าพี่โหดของจริง แค่ทีเซอร์ยังขนาดนี้มารอดูตัวเต็มกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงในวันที่ 22 เดือนนี้นั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ และหลายๆ คนเนี่ยน่าจะรอคอยกันสุดๆ กับการคัมแบ็กของ aespa ครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะมีการรายงานออกมาแล้วว่า aespa กำลังจะทำการคัมแบ็กในเดือนเมษายนนะครับทุกคนเป็นอัลบั้มเต็มในเดือนเมษายนนี้ด้วย จากข้อมูลเนี่ยมีการรายงานออกมาเพียงแค่ว่า aespa จะคัมแบ็กกับอัลบั้มเต็มในเดือนเมษายนของปีนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปักวันอย่างเป็นทางการว่าจะมาวันไหนต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือน และทาง SM ก็ยังไม่ได้ยืนยันมานะครับว่าจะเป็นเดือนเมษาในช่วงไหน ต้องมารอดูกันนะครับว่า aespa นั้นจะคัมแบ็กในวันที่เท่าไหร่กันบ้าง ยังไงมารอดูกันดีกว่านะครับว่า aespa นั้นจะคัมแบ็กในวันที่เท่าไหร่ในเดือนเมษายนนี้แต่ที่แน่ๆ คือสมการรอคอยแน่นอนมารอติดตามกันได้เลยนะครับยังนะครับทุกคนยังไม่หมดแต่ว่า aespa ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แบบอลังการมากๆ เพราะ aespa นั้นจะมาที่ไทยในเดือนมีนาคมนี้นะครับคอนเฟิร์มแล้ว aespa จะได้เข้าร่วมงาน Sound Check Festival นะครับจัดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2566 นะครับซึ่งงานครั้งนี้ Sound Check Festival เนี่ยก็จะจัดขึ้นที่ Thunder Dome นะครับทุกคน Thunder Dome Stadium เมืองทองธานี Bangkok Thailand คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ Sound Check Festival เลยก็จะเป็นคอนเสิร์ตแบบรวมศิลปิน หนึ่งในนั้นก็จะมี aespa ที่อยู่ใน line up แล้วเรียบร้อย เตรียมรับความปังพร้อมกับเพลงต่างๆ ที่ขนมาจากกวางยามาเสิร์ฟให้ทุกคนชาวไทย แฟนๆชาวไทยมาชาวไทยได้รับฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้แฟนๆนอกจากจะดีใจแล้วก็ยังเชียร์มากๆเลย ให้หนิงหนิงได้ไปเจอกับหนิงหนิงนะครับสาวเลือดข้นจากกวางยาต้องมาเจอกับแชริซ่าหนิงหนิงสาวเลือดกรุ๊ปบีนะครับแฟนๆบอกว่าต้องเจอกันสักครั้งแล้วไหมคงไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำเรานั้นก็ทำทำแล้วทำไม่เคยไม่สมหวัง พอเท่านี้ดีกว่านะครับ เป็นเลือดกรุ๊ปมีไปได้ขอเป็นเลือดกวางยาแทนละกัน Navis Calling Eye เราแวะมาอัปเดตทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงต้องมาคอมเมนต์มาพูดถึงแล้วก็รวมเป็นกำลังใจให้กับ aespa กันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕 ต้องมีอะไรผิดพลาดตรง Navis Calling Eye.